ไปรู้จักกับ Ads Manager กันนะครับมันคือเครื่องมือที่เอาไว้ยิงแอดเอาไว้บริหารจัดการตัวโฆษณาสำหรับ Facebook นะครับ ก็คือเราจะตั้งค่าอะไรต่างๆที่ Ads Manager ตัวนี้แหละครับ ทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการยิงแอดจะอยู่ในนี้นะครับ วิธีการเข้าสู่ Ad Manager นะครับ ก็ให้เปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับใน Desktop ในโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า facebook.com/admanager ads แล้วก็ manager เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย พอเรายิงแอดไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเชื่อว่าจะจำ URL อันนี้ URL ตรงนี้จะจำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันใช้บ่อยนะครับ facebook.com/admanager คือผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่าให้ใช้เบราว์เซอร์ก็คือ Google Chrome นะครับ ถ้าใครยังใช้ตัว Internet Explorer หรืออื่นๆ อยู่ให้ไปดาวน์โหลด Google Chrome มานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใช้งานต่อๆไปเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่เฉพาะ Google Chrome เท่านั้นที่มันจะทำได้ก็ ให้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับตั้งแต่แรกให้ไปดาวน์โหลด Google Chrome วิธีการมันก็คืออันนี้ผมไม่สอนนะครับ ก็คือเข้าไปที่ ค้นหาเนี่ยนะครับ แล้วก็ค้นหา Google Chrome ดาวน์โหลดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดาวน์โหลด Google Chrome มาใช้นะ ทีนี้เราจะเข้าไปที่ Ads Manager ก็ เราก็จะมาพิมพ์ที่ URL นี้เลยนะครับ facebook.com/adsmanager นะครับ กด enter ปั๊บ มันจะพาเราเข้ามาสู่หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตัวจัดการโฆษณาของ Facebook นะครับ ภาษาไทยคือตัวจัดการโฆษณาเนาะภาษาอังกฤษ Ads Manager นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะพาไปรู้จักกับคำสั่งพื้นฐานก่อนนะครับ ตัวส่วนต่างๆที่เป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้ของ Ads Manager นะครับ อย่างแรกเลยก็คือทางซ้ายมือเนี่ยที่เห็นเป็นแผงเนี่ย อันนี้มันคือเหมือนคล้ายๆกับคอนโซลก็คือเหมือนเป็นแผงควบคุมนะครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้จักเลยคือตัวนี้ตัวขีด 3 ขีดเนี่ย ถ้าเราเอาเมาส์มาชี้มันจะขึ้นว่า all tools นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้ปุ๊บเราจะเจอกับเมนูต่างๆของ Ads Manager ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ ในคอร์สเนี่ยจะไม่ได้ใช้ทุกอย่างนะครับ ไม่ได้สอนทุกอย่างแต่ว่าก็คือจะ พาไปดูทุกๆเมนูที่มันมากเพียงพอสำหรับการยิงแอด ให้ได้ผลแล้วนะครับ ก็นี่คือ all tools ตรงนี้นะครับ อย่างแรก ถ้าผมคลิกอีกทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะปิดนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือตรงนี้ข้างๆคำว่าแคมเปญตรงนี้จะมี drop down ตรงนี้พอคลิกปั๊บจะเห็นว่าเอ้ยมันมีตัวเลือกอื่นๆนะครับ ตรงนี้คือบัญชีที่เรากำลังใช้งานอยู่นะตอนนี้นะครับ ผมสามารถเปลี่ยนไปบัญชีอื่นได้นะครับ อย่างของผมจะเห็นมีหลาย ๆ บัญชีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในคอร์สเนี่ยก็จะมีสอนการสร้างบัญชีที่เป็นบัญชีธุรกิจ แล้วก็บัญชียิงแอดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเวลาเรายิงแอดเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นบัญชียิงแอดนะครับไม่อยากให้ใช้บัญชีส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เวลาเราเข้ามาแล้วต้องเราจะยิงแอดหรืออะไรต่างๆ เราต้องอย่าลืมเช็คตรงนี้ว่าเอ้ยเราอยู่ในบัญชีที่เรากำลังจะใช้งานอยู่จริง ๆ นะครับ ต่อมานะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ที่ ค่าพื้นฐานจะเป็น maximum ตรงนี้นะครับ อันนี้คือการคลิกถ้าเราคลิก drop down ตรงนี้มันจะบอกว่าเออ ค่าที่มันกำลังแสดงอยู่เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน maximum ก็คือตลอดเวลาที่เรายิง ad ตลอดมานะครับมันก็จะดูได้เป็นปีนะครับ แต่ว่าจริงๆ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ว่าเราจะดูแค่เฉพาะวันนี้ today ใช่ไหมดูแค่เมื่อวาน ดูแค่ 7 วันที่ผ่านมาอะไรพวกนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะมาเลือก custom เป็นแบบ วันที่เท่าไหร่ดี เดี๋ยวผมมา today กันนะ อย่างเช่นเราจะเลือกวันที่ 12ถึง14 อะไรแบบนี้ก็คือทำได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว วันปฏิทินนะครับที่เราสามารถเลือกวันที่เราอยากจะดูผลลัพธ์ของโฆษณาที่เรากำลังยิงอยู่ได้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ต่อมาคือตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าเรามีแท็บอยู่ 3 แท็บ ค่าพื้นฐานเราจะอยู่ที่แท็บที่ชื่อว่าแคมเปญตรงนี้นะครับ แต่จริงๆเราจะมีแท็บ Ad Set แล้วเราก็จะมีแท็บ Ads ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้คือโครงสร้างของโฆษณานะครับ แล้วก็ผลลัพธ์เวลาเรายิง ad ไปมันก็จะแสดงโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ result no result found ก็คือเรายังไม่ได้เริ่มยิง ad นะมันก็จะไม่มีอะไร แต่เวลาเรายิง ad เดี๋ยวมันจะมีผลลัพธ์แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงสร้างชั้นบนสุดก็คือแคมเปญนะครับ โครงสร้าง 3 ชั้นของโฆษณา Facebook ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่แค่โฆษณา Facebook นะ จริงๆ โฆษณาออนไลน์ทุกอย่างเลยนะครับ มันก็ลอกๆกันมานะครับ มันจะมี 3 ชั้นแบบนี้ โดยที่ชั้นบนสุดคือแคมเปญนะครับ ชั้นรองลงมาก็คือ Ad Set แล้วก็ชั้นสุดท้ายคือ Ad นะครับ ความหมายของแต่ละชั้นคืออะไรนะครับ อย่างแรกชั้นบนสุดก่อนแคมเปญเนี่ยคือการเวลาเราตั้งค่าแคมเปญคือเราตั้งค่าวัตถุประสงค์ พูดง่ายๆก็คือเราจะยิง ad ไปเพื่ออะไรนะครับ ภายในแคมเปญเนี่ยเราอาจจะแยก ad set เป็น2 ad set 3 ad set ก็กี่ ad set ก็แล้วแต่นะครับ โดยที่ ad set หมายถึงอะไรครับ ad set หมายถึงการยิง ad ไปหาใครนะแคมเปญคือเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ของเราเรายิงทำไมล่ะเราอยากได้อะไรยิงทำไม ad set คือเรายิง ad ไปหาใครนะครับ แล้วก็สุดท้ายภายใต้ตัว ad set เนี่ยก็จะมีกี่ ad ใน1 ad set ก็แล้วแต่เราเราก็ตั้งค่าเพิ่ม ad ไปได้ ad ก็คือตัวคอนเทนต์โฆษณานะครับ พูดง่ายๆก็คือเรายิงโฆษณาอะไรไปหาเขานะครับ อันนี้คือ 3 ชั้นของ โครงสร้างของโฆษณานะครับ ชั้นบนสุดแคมเปญยิงเพื่ออะไรยิงทำไมอยากได้อะไรล่ะ Ad set คือยิงไปหาใครนะครับ ใครคือกลุ่มเป้าหมายของเรา แล้วก็สุดท้ายคือยิงโฆษณาอะไรไปหาเขา อันนี้จะอยู่ที่แท็บ Ads หรือว่าชั้นล่างสุดนะครับของโครงสร้างโฆษณานะครับ อ่ะกลับมาที่ Ads Manager นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่แท็บแคมเปญเนาะ เดี๋ยวเวลาที่เราสร้างโฆษณาเราก็จะเห็นแล้วว่าเออเรามีแคมเปญเพิ่มขึ้นมาโดยที่ไล่ลงไปนะครับ เราสามารถกดมาดูที่แท็บ Ad Set ก็ได้ หรือเราจะกดมาดูที่แท็บ Ads ที่เป็นตัวคอนเทนต์โฆษณาก็ได้นะครับ ต่อมาส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในพื้นฐานของ Ads Manager ตรงนี้นะครับ คือส่วนที่เรียกว่า billing นะครับ การตั้งค่า billing หรือการตั้งค่าอะไรอ่ะ คือการชำระเงินนะครับ แล้วก็มากดที่ all tools ตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ billing นะครับ ผมไม่แน่ใจภาษาไทยน่าจะเป็นเหมือนกับ การชำระเงินอะไรประมาณนี้นะครับ ลองคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มยิง ad สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องตั้งค่าการจ่ายเงิน ก็คือต้องตั้งค่าจ่ายเงินให้ Facebook ก่อนนะครับ วิธีการก็คือพอเรามาตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาเลือกบัญชี ซึ่งโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่บัญชีผมอยู่ที่บัญชีส่วนตัวนะ ผมก็คือผมไม่ได้ใช้อันนี้นะครับ มันก็เลยยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรไว้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเวลาพอเวลาในบทต่อไปที่เราไปสร้างบัญชีที่เราพร้อมยิงโฆษณาแล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งค่าสำหรับการจ่ายเงินตรงนี้นะครับ ก็คือ มาที่ billing เมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็มากด payment setting ตรงนี้นะครับ ใน payment setting ตรงนี้เราก็จะมา add payment method ได้นะครับ ก็คือเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ จริงๆ เขาก็จะมีวิธีการชำระเงินให้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกดูนะครับ add payment method ตรงนี้นะครับ จริงๆ ตัวพื้นฐาน โอเค ก่อนอื่นคือเราต้องตั้งค่าบัญชีก่อน เวลาเราจะเหมือนตั้งค่าชำระเงิน เราต้องตั้งค่าบัญชีก่อน แล้วก็บอกว่า location เราอยู่ที่ไหนประเทศไทยนะครับ currency แล้วก็เปลี่ยนเป็นไทยบาทนะครับ ก็อันนี้พื้นฐานนะ แล้วก็ time zone ก็เป็นเวลาของเราใน GMT +7นะครับ Bangkok แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ แต่อันนี้พอดีอันนี้ผมตั้งค่าไปแล้ว มันก็บอกมันไม่ให้ตั้งค่าใหม่นะครับ ไอ้เรื่อง currency หรือว่า สกุลเงินเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ ตั้งได้ครั้งเดียวตั้งแล้วตั้งเลยนะครับ ไม่เป็นไรผมเป็น US ดอลลาร์ไปก็ได้ผมปิดอ่ะสมมติว่าผมตั้งค่าบัญชีเรื่องของสกุลเงิน แล้วก็ตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมากด payment add payment method ครับแล้วก็กด save ทีหนึ่งนี่คราวนี้มันจะขึ้นละให้เพิ่ม payment ว่าเราจะชำระเงินยังไงนะครับ พื้นฐานจริงๆแล้วก็คือใช้บัตรเดบิตบัตรเครดิตเนี่ยครับน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับหรือว่าบางคนอาจจะใช้ PayPal ก็ได้นะครับ ส่วน ad credit อันนี้ผมไม่เคยใช้นะพูดตรงๆว่าผมมันไม่แน่ใจว่า ad credit เนี่ยหมายถึงว่า Facebook เขาจะให้เครดิตมา แล้วเราก็เอาไปใช้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกันนะครับ พื้นฐานก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับพอเวลากดสมมุติผมจะใช้เครดิตบัตรเครดิตนะครับหรือบัตรเดบิตก็ได้นะครับแล้วผมก็จะกด next ไปตรงนี้นะแล้วก็ใส่ตั้งค่าบัตรไปแล้วก็กด save แค่นี้เองนะครับทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับ ก็ตั้งค่าตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการเก็บ VAT คือ Facebook เนี่ยเริ่มเก็บ VAT แล้วนะครับ เป็นกฎหมายของประเทศไทยที่เพิ่งออกมานะครับ ส่วนที่สำคัญสำหรับการเก็บ VAT ก็คือตรงนี้แหละครับ Business Info ตรงนี้นะครับ เราก็จะ กด edit ตรงนี้ได้เพื่อที่จะมาตั้งค่าตัวธุรกิจของเรานะครับ ก่อนจะไปตั้งค่าเรื่องของการเก็บ VAT ไม่เก็บ VAT เนี่ยผมอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่ผมได้มาจากเพจที่ชื่อว่าเนี่ยครับเป็นกิจ accounting นะครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับ เอามาช่วยเอามาใช้อธิบายให้ฟังนะครับ คือเวลาที่เราจะตั้งค่าบัญชีทุกวันนี้นะครับ เราจะต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทหรือไม่เป็นบริษัทนะครับ จริงๆไม่ใช่เป็นบริษัทเป็นบริษัทต้องดูว่าเราจด VAT หรือไม่จด VAT เพราะว่าบางทีการจด VAT เนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาก็จด VAT ได้เนาะก็ดูแค่นี้แล้วกันจด VAT หรือไม่จด VAT นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่จด VAT นะครับซึ่งส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแม้กระทั่งบริษัทของผม ซึ่งเป็นบริษัทก็ตามผมก็ยังไม่ได้จด VAT นะครับถ้าไม่จด VAT เนี่ยเราไม่ต้องใส่เลขผู้เสียภาษีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเรายิง ad สมมติเรายิง ad 100 บาท Facebook จะเรียกเก็บเงินเรา 107 บาท เขาจะเก็บเงินเรา 7%นะครับแล้วเขาก็จะเอา 7%เนี่ยไปยื่นให้สรรพากรของไทย ด้วยตัวเองเราไม่ต้องทำอะไรนะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นบริษัทที่จด VAT นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องใส่เลขผู้เสียภาษีเดี๋ยวผมจะบอกว่าใส่ยังไงนะครับ แล้วก็ เราจะสมมติยิง ad 100 บาทเขาก็จะเก็บเงินเราแค่ 100 บาทเลยนะครับโดยที่เราอ่ะจะต้องไปยื่น 7%ให้สรรพากรเองนะครับเราก็ดูก่อนเนาะว่าเราเป็นคนเราจด VAT หรือยังไม่จด VAT นะครับถ้าเป็นจด VAT แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่เลขผู้เสียภาษีกัน ถ้ายังไม่จดก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะครับ อ่ะกลับมาที่ billing เมื่อสักครู่นะครับที่อยู่ตรง business info นะครับที่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับเลื่อนลงมาที่หน้า billing เลื่อนมาข้างล่างแล้วกด edit ตรงนี้นะครับมันก็จะให้ใส่ข้อมูลธุรกิจนะครับทีนี้ถ้าเราเป็นบริษัทนะครับก็ให้ใส่ชื่อบริษัท ที่อยู่อะไรไปนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นบริษัทที่ไม่ได้จด VAT ตรงนี้ไม่ต้องใส่ VAT ID ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับมันก็จะเป็นเคสของการไม่จด VAT ที่ผมอธิบายให้ฟังไปก็คือ หมายความว่า เราสามารถเอา ทำไมเราถึงต้องกรอกข้อมูลธุรกิจเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไอ้ใบเสร็จของ Facebook อะไปลงเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้จด VAT ปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องใส่ VAT อันนี้นะครับ Facebook ก็จะเก็บ VAT จากเราแล้วก็ไปยื่นให้สรรพากรเอง อันนี้คือการทำแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าเราจด VAT ถ้าเราจด VAT นะครับก็ใส่ข้อมูลธุรกิจไปตึ้งตึ้งตึ้งที่อยู่ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็มาใส่ตรงนี้เป็นหมายเลขผู้เสียภาษี VAT นะครับเราจะถูก Facebook เก็บเงิน น้อยกว่า คือมันไม่บวก VAT เข้าไปยิง100ก็จ่าย100แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ในการยื่น VAT ด้วยตัวเองนะครับก็มาตั้งค่าตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กด save นะครับจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่ต้องตั้งค่าก็ได้นะครับ บทนี้ผมพามาดูวิธีการตั้งค่าก่อน เพราะว่า ตอนนี้ที่ผมแสดงให้ดูตรงนี้ครับคือผมยังเป็นบัญชีส่วนตัวอยู่นะครับแต่บัญชีที่เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ยิง ad คือจะเป็นบัญชีธุรกิจหรือเป็นบัญชียิง ad นะครับซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปสร้างกันในบทต่อไปนะครับก่อนที่จะยิง ad เดี๋ยวเราจะสร้างบัญชียิง ad กันขึ้นมาก่อนนะครับพื้นฐานสำหรับ Ads Manager ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบทหน้าเราไปสร้างบัญชีธุรกิจแล้วก็บัญชียิง ad สำหรับการเริ่มต้นยิง ad กันนะครับ